สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR 650F นะครับผม คันนี้ปี 13.15 นะครับสีแดงดำนะครับของแต่งจะมีท่อนะครับผม แล้วก็ชุดอุดเฟรมนะครับผมบังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ กันลื่นข้างถังกันรอยถังนะครับ อุดหัวโช้คนะครับ ฝาปิด ปั๊มบนชิวหน้าแต่งเป็นคาร์บอนอุดกระจกครบนะครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 29,000นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง บางโซ่ก็เป็นคาร์บอนนะครับผม รถรวมๆสวยนะครับยางหลังเต็มๆนะครับ ยางหลังเป็นของลอตโซ่ทูนะครับ หน้าหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ราคาที่ 139,000นะครับผมเอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมประมาณนี้ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ